สวัสดีครับผมเฮียต้นเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่า วันนี้จะพามาดูรถ 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดี สวัสดีครับผมเฮียต้นเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่า วันนี้จะพามาดูรถ 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดี ด้านขวามือของเฮียจะเป็น Highlander 4 ประตูเกรด LDA ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็น Highlander 4 ประตูเกรด Z นะครับ 2 ตัวนี้มีจุดแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเฮียจะพาไปชม เจ้า LDA เนี่ยราคาอยู่ที่ 825,000 บาท ส่วนเจ้าตัว Z ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 882,000 บาท ซึ่งราคาตัวนี้ต่างกันอยู่ 57,000 บาท เดี๋ยวลองมาดูกันว่าใน 57,000 บาทเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วท่านผู้ชมคิดว่าท่านอยากได้ตัวไหนมากกว่ากัน ตัวไหนดูแล้วท่านคุ้มค่ากว่ากัน เดี๋ยวลองมาชมกันครับว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวเฮียจะพามาดูภายนอกก่อน เริ่มจากด้านหน้ารถสองคันนี้เวลาจอดด้านหน้าเนี่ยเหมือนฝาแฝดกันเลย ไม่ต่างกัน กระจังหน้าโครเมียมเหมือนกัน สัญลักษณ์โลโก้อีซูซุโครเมียมเหมือนกัน ที่แตกต่างกันจะมีแค่จุดเดียวด้านหน้าคือไฟตัดหมอก ถ้าเป็นในเกรด LDA สังเกตไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดฮาโลเจน ไฟตัดหมอกจะเป็นสีส้ม ส่วนตัว Z ไฟตัดหมอกจะเป็นสีขาวเป็นหลอด LED ด้านหน้าจุดแตกต่างกันจะมีแค่จุดตรงนี้เท่านั้น ส่วนไฟใหญ่จะเป็นโปรเจคเตอร์ bi LED เหมือนกันทั้งคู่พร้อม Daytime นะครับ จุดต่อไปเรามาดูที่ล้อกัน กล้องมาเลย ตัวล้อนะครับ เกรด LDA จะเป็นล้อขอบ 17 รัดด้วยยาง Bridgestone ขนาด 25565 R17 นะครับ ส่วนในเกรด Z จะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone เช่นกัน ขนาด 265 60 R18 นะครับ ความต่างก็จะอยู่ที่ขนาดล้อ และอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันคือตัวก้านปัดน้ำฝน สังเกตตัว LDA ก้านปัดน้ำฝนจะเป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวฉีดน้ำจะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับ จะซ่อนไว้อยู่ใต้ฝากระโปรง จะไม่มีอยู่บนฝากระโปรงเหมือนรุ่นเก่าๆละ ส่วนตัว Z ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาคือแบบใหม่ที่ฉีดน้ำ built-in อยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนเลย ตัวนี้จะช่วยให้ เวลาเราฉีดปัดน้ำฝนเนี่ย มันจะไม่บังทัศนวิสัยในการขับของท่านลูกค้า นะครับ ภายนอกที่ต่างกันจะมีอีกจุดหนึ่งคือด้านหลังนะครับถ้าเป็นเกรด LDA จะไม่มีสัญลักษณ์ติดตรงด้านท้ายส่วนในเกรด Z จะมีตัว Z ติดอยู่ด้านท้ายนะครับ ภายนอกที่ต่างกันก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าต่างอะไรกันบ้างเชิญครับ เดี๋ยวเฮียจะพามาดู ความแตกต่างภายในเริ่มจากตัวเกรด LDA ก่อนนะครับ เกรด LDA ด้านข้าง จะเป็นพลาสติก ไฟเบอร์ ABS สีดำนะครับ ส่วนตัวนี้จะหุ้มด้วยผ้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านธรรมดานะครับ เรามาดูภายในกันภายใน เริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัยตัวนี้จะมี แค่ตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยกับ รับสายวางสายโทรศัพท์และตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอ แบบมาตรฐานปกติทั่วไปนะครับทั้งเรือนไมล์แล้วก็ วัดรอบ จะเป็นหน้าจอปกติ ที่ต่างกัน โอเค ส่วนตัว LDA ตัวเนี้ย ภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับในตัวเกรด LDA พวงมาลัยตัวนี้ จะเป็นยูริเทนธรรมดานะครับส่วนคอนโซลหน้า จะเป็นพลาสติก ครับ โอเค โอเคอย่าเพิ่งวาง ตัวนี้ จะเป็นกุญแจ รีโมท2ดอกนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีระบบ Immobilizer นะครับคือระบบป้องกันการขโมยจะไม่มีในตัว LDA ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในตัว Z ว่ามีอะไรที่ต่างจากตัว LDA บ้างมาครับ เมื่อกี้เราไปชมภายในของตัว LDA กันมาแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูภายในของตัว Z ว่ามีจุดไหนที่ต่างกันบ้างนะครับเริ่มจากที่ ประตูเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเข้ามานะครับตรงจุดพักแขนนะครับ จะบุด้วยหนังอย่างดีนะครับนุ่ม นะครับแล้วก็ตรงปุ่มพวกสวิตช์ต่างๆตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black และจุดที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Z คือตัวพับกระจกนะครับตัวนี้จะมีในตัว Z เท่านั้นตัว LDA จะไม่มี นะครับ ภายในจุดที่ต่างกัน เริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลย โอเค พวงมาลัยทางด้านขวามือ ที่เห็นเพิ่มเข้ามาจะเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับ ตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และด้านล่างจะเป็นตัวควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์ซึ่งหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้จะต่างจาก LDA ตรงที่เป็นหน้าจอ MID หน้าจอ MID สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองดู สามารถปรับ การตั้งค่าต่างๆได้นะครับ และ สีสัน จะสวยงามกว่าหน้าจอปกติทั่วไปในตัวเกรด LDA พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ ส่วนคอนโซลหน้าบุด้วยหนังเหมือนกันนะครับ ในตัวนี้ และ เบาะที่สำคัญที่เบาะนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เบาะกัน เรามาดูที่เบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ ที่พักแขนตรงกลางก็หุ้มด้วย หนังเหมือนกัน และจุดที่ต่างกันอีกหนึ่งจุดนะครับ ในตัว Z คือสามารถปรับความสูงต่ำของเบาะคนขับได้นะครับ ซึ่งในตัว LDA จะมีเฉพาะตัวปรับเอน นะครับ ตัว Z จะมีปรับสูงต่ำ ต่อไปเรามาดูด้านหลังที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ ในเกรด Z ที่มีเพิ่มเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดคือ แอร์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ ซึ่งในเกรด LDA จะไม่มีทั้งแอร์และก็ช่องเสียบ USB นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกเหมือนกันเป๊ะ แต่ตัว Z จะต่างที่มีระบบ Immobilizer ระบบ Immobilizer คืออะไร Immobilizer จะป้องกันกุญแจผีนะครับ แล้วก็จะมีระบบสัญญาณการขโมยในตัวด้วย ตัวนี้จะมีในเกรด Z ขึ้นไปนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ระหว่างภายในตัว LDA และตัว Z และจุดสุดท้ายที่จะมาพูดถึงในความแตกต่างของเกรด LDA และเกรด Z คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย ในเกรด LDA จะมีระบบเบรก ABS ระบบ BA แล้วก็ EBD เท่านั้น ส่วนในเกรด Z ที่มีระบบเพิ่มขึ้นมาคือระบบ ESC นะครับ ตัวควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ตัว TCS Traction Control ตัวนี้จะป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวหรือขณะออกตัวในพื้นที่ลื่น แล้วก็ระบบ HSA คือระบบ ขึ้นทางลาดชันนะครับ ตัวนี้เวลาจอดอยู่คาสะพาน แล้วจะเปลี่ยนเกียร์ ระบบตัวนี้จะช่วยหน่วงเบรกไว้อยู่ประมาณ 2 วิ รถจะไม่ไหล ลงไป ซึ่งต่างจากตัว LDA LDA จะไม่มีระบบนี้ เวลาเข้าเกียร์ ปุ๊บ อยู่จอดคาสะพานเนี่ย ถ้าเรา ช้านิดนึงปุ๊บ รถมันจะถอยหลัง แต่ตัวนี้จะมีตัวหน่วงเบรก และระบบ SDC คือระบบลงทางลาดชันที่มีในเฉพาะตัว Z เท่านั้น 2 ตัวนี้ ระบบความปลอดภัยต่างกัน ตัว Z ที่มีเพิ่มมาจะเพิ่มมา 4 ตัวนะครับ คือระบบ ESC ควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ระบบ TCS Traction Control ตัวนี้ควบคุมตัวป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะครับ ระบบ HSA คือระบบขึ้นทางลาดชันนะครับในตัวเบรกหน่วงไว้ 2 วิ แล้วก็ HDC นะครับ ตัวลงทางลาดชัน เป็นไงบ้างครับ จุดที่แตกต่างกันในเรื่องระบบความปลอดภัย เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อแตกต่างระหว่างเกรด LDA กับเกรด Z ทั้งภายนอก ภายใน แล้วก็ระบบความปลอดภัย เดี๋ยวเฮียจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งตัว LDA ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 825,000 บาท ส่วนตัว Z จะอยู่ที่ 882,000 บาทนะครับ ราคาต่างกัน 57,000 บาท ท่านผู้ชมได้ดูแล้วข้อแตกต่าง มีอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างนะครับ ลองตัดสินใจกันดูว่าท่าน อยากได้ตัวไหน หรือว่าดูแล้วตัวไหนคุ้มค่า กับท่าน นะครับ สุดท้ายเฮียขอฝาก เป็นให้ทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจให้เฮียหน่อยนะครับ เพจอีซูซุเมโทรราชพฤกษ์และ Channel YouTube อีซูซุเมโทรราชพฤกษ์เช่นกันนะครับ วันนี้ เฮียได้มารีวิวเจ้า 2 ตัวนี้ในจุดที่มันแตกต่างกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปลองดูว่าเฮียจะมารีวิวตัวอะไร โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ